อย่าขวางทางกันได้ไหม ไอ้คนจะไปมันก็ไปไม่ได้ เมื่อหมดรักก็จากกันไป จะอยู่ทำไมและให้เสียเวลา อย่าขวางทางกันอยู่เลย เมื่อไม่สบายเลิกกันดีกว่า ช่วยหลีกทางขอล้างลา เมื่อหมดคุณค่าก็ขอลาที เมื่อไม่รักฉันก็ไม่งอ ไม่ไปต่อก็พอแค่นี้ บุญเคยทำกรรมเก่าเรามี พอกันทีอย่าลังอยู่เลย อย่าขวางทางปล่อยฉันไป ฉันเหนื่อยใจเธอไม่เหมือนเคย ทำห่างเหินทำเป็นเมินเฉย ถ้าละเลยก็จงปล่อยฉันไป อย่าขวางทางกันได้ไหม ไอ้คนจะไปมันก็ไปไม่ได้ เมื่อหมดรักก็จากกันไป จะอยู่ทำไมให้เสียเวลา อย่าขวางทางกันอยู่เลย เมื่อไม่สบายเลิกกันดีกว่า ช่วยหลีกทางขอล้างลา เมื่อหมดคุณค่าก็ขอลาที เมื่อไม่รักฉันก็ไม่งอ ไม่ไปต่อก็พอแค่นี้ บุญเคยทำกรรมเก่าเรามี พอกันทีอย่าลังอยู่เลย อย่าขวางทางปล่อยฉันไป ฉันเหนื่อยใจเธอไม่เหมือนเคย ทำห่างเหินทำเป็นเมินเฉย ถ้าละเลยก็จงปล่อยฉันไป